นี่เลยค่ะทุกคนเราอยู่กันที่บูธเบทาโกนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้เจอกับครอบครัวพี่น้อยหนังค่ะ น่ารักมากๆเลยทั้งคุณแม่คุณพ่อและน้องน้อยหนังนะคะ ขอบคุณมากๆที่ได้มาถ่ายรูปร่วมกันนะ แล้วเราเจอกันอีกนะคะ เอาละไปตามแม่โอดูบรรยากาศภายในบูธเลยนะคะ ยังเหลือเวลากันอีก1วันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มาก็มากันซะนะคะสำหรับทาสหมาทาสแมวไม่ควรพลาดนะคะ ที่บูธเบทาโกเขามีสินค้าในเครือ เยอะแยะมากมาย ให้เราได้ช็อปให้ลูกรักสี่ขาดูนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยอ่านทันไหมคะ โปรโมชั่น exclusive สุดๆเลยอ่านทันนิดนึงนะป๋าฝีมือป๋าถ่ายคลิปค่ะ
Good dog.
เป็นการเปิดหูเปิดตากับงาน Pet Expo อย่างเต็มตัวของพาเพลินนะคะ วันนี้นางจ่อยของเราก็สนุกมากๆ ได้รู้จักเพื่อนใหม่เห็นไหมคะ เอาหนมไปอวดเขา แล้วก็ดมดมดมพิสูจน์กลิ่นกันค่ะ สุดท้ายคือยอมแล้วยอมอีก หมอบไปกับพื้นเลยทีเดียวลูกสาวแม่โอ ไปเจอกับพวกเราอีกครั้งในวันที่ 13 นะคะ ที่บูธเบทาโก 11 โมงเช้าค่ะ แล้วเจอกัน